<laughs> มึงตลกว่ะเฮ้ยเออเออ มึงนั่งซึมอะไรเนี่ยฮะเออกลัวเมียมาตาม คิดเยอะแหมสงกรานต์ก็ปล่อยแล้วเออ ชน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 
นี่อะไรคุยกับใครเนี่ย
เอาคุยกับเพื่อนกูนะ อ้าว มึงมานั่งทับที่เพื่อนกูเขาไม่พอใจแล้วแล้วเออใจเย็นๆอันนี้กูจะแนะนำไม่รู้จักนะนะเพื่อนกูเฮ้ย นี่ไอ้สินลูกศิษย์กูเองไอ้สินไหว้ไหว้กันซะ อืม
กูไหว้ใครก่อน
อืมอ้าว โอ้โหพูดไปทักขาดคำเมียมาตามแล้ว เอ้ยอย่าอย่าอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวเสียงาน
อ่ะเดี๋ยวผีมีเมียด้วย
เอ้าไอ้บ้าผีก็มีหัวใจเลยเออมันไม่ไปไหนหรอกมึงกินกันแค่นี้มีผู้หญิงที่ไหนเล่า เอ้ยอย่าอย่าอย่าขอร้องขอร้องไม่เอาอย่าตีกัน
เฮ้ยอะไรของพี่วะ
เอออยู่เฉยกูขอเคลียร์ก่อนอ่าอ่าพามันกลับบ้านไปไป เออ
พี่
อืม
เพื่อนพี่ก็เป็นอะไรตาย
กูนี่เหรอ
เออ
ขับมอไซค์เรือชนตาย
มันเกี่ยวอะไรมันขับในน้ำเหรอเรือชนตายยังไง
เมาขับลงสะพานไปพอดีเรือหางยาวพุ่งมาพอดีเลย
อ๋อชนตาย
เรือชนตาย
ตายทับซ้อนนะ
อ้าวเฮ้ย อะไรวะน้ำแข็งมีแค่นี้มึงจะแย่งกันทำไมวะเฮ้ย
นี่อะไรสองคนผมเมียเมื่อกี้เหรอ
โอ้โห นี่เพื่อนมึงเห็นแก้วเนี่ยเพื่อนกูเต็มเลยเนี่ย เอ้ยน้ำแข็งมีเยอะ มึงจะแย่งกันทำไมวะหมดแล้วก็สั่งมาใหม่ได้
เดี๋ยวสักพักก็แยกคนแยกผีไม่ออกครับพี่เนี่ยคนผ่านไปผ่านมาคิดว่าพี่บ้าเนี่ยเมารั่วปะเนี่ย